สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านดำหรือพิพิธภัณฑ์บ้านดำซึ่งเป็นสถานที่ที่รวบรวมสถาปัตยกรรมของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนั่นเอง ถึงแม้ปัจจุบันอาจารย์ถวัลย์จะถึงแก่อนิจกรรมไปแล้ว แต่ที่นี่ก็ยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมความงดงามของศิลปะที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งลักษณะของบ้านดำนั้นก็จะเป็นลักษณะบ้านที่เป็นศิลปะแบบล้านนา โดยจะทาบ้านทุกหลังให้เป็นสีดำ ซึ่งเป็นสีที่โปรดปรานของอาจารย์ถวัลย์นั่นเอง โดยศิลปะที่เป็น unseen นั่นก็จะเป็นภาพวาดที่เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code ข้างๆ ภาพนั้นก็จะดูมีชีวิตชีวา จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้าง ศิลปะตื่นตาตื่นใจกันไปเลยละสิ บ้านดำจะเปิดให้เข้าชมในทุกๆวันเลย ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีค่าเข้าอยู่ที่ แปดสิบ บาท ถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็มาท่องเที่ยวที่บ้านดำกันได้นะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย